I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการเพื่อนดูดวง ดูดวงสบายๆสไตล์เพื่อนกัน เหมือนมีเพื่อนมานั่งดูดวงให้ถึงที่ โดยสำหรับ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่ง เป็นดวงประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงของเพื่อนๆจะเป็นยังไงไปชมกันเลย ดวงของชาวราศีเมถุน คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ดวงปังปุริเย่ของชาวราศีเมถุน ใครที่เพื่อนๆเคยให้ความช่วยเหลือเอาไว้ มีโอกาสที่จะกลับมาตอบแทนบุญคุณ หรือถ้าเพื่อนๆเคยให้ใครยืมเงิน ช่วงนี้ก็มีโอกาสสูงที่จะได้รับเงินคืน แต่ทางที่ดีก็คือไม่ควรให้ยืมตั้งแต่แรก ถ้าเจอปัญหา หรือสิ่งที่แก้ไขด้วยความยากลำบาก ก็ขอให้เน้นการรักษาตัวรอดเป็นยอดดี เน้นหลีกเลี่ยงการปะทะตรงๆ ดวงปังปินาศของชาวราศีเมถุน ช่วงเดือนนี้ต้องระวังคำพูดมากเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะการที่เราไปนินทาใครเข้า ก็มีโอกาสที่เจ้าตัวเขาจะได้ยินและโกรธเอาได้ หรือบางทีเราไม่ได้มีเจตนาจะพูดให้คนอื่นเขาเสียหายหรอก แต่อาจจะเป็นการพูดจาหยอกเล่นสนุกสนาน แต่อีกฝ่ายเนี่ยเขาตีความผิด คิดว่าเราตั้งตั้งใจที่จะแซะหรือพูดจาที่ไม่ดีด้วย ทางแก้ก็คือช่วงเดือนนี้พยายามเน้นคำพูดที่เป็นเชิงบวกกับคนทุกคน แล้วจะดีเองนะครับ ดวงความรักของคนโสด ในช่วงเดือนนี้คนโสดมีโอกาสน้อยที่จะได้พบเจอกับความรัก แต่ถ้าได้เจอเนี่ยก็จะเป็นคนที่อายุมากกว่า มีฐานะดี มีเหตุผล สามารถดูแลตัวเองและสามารถดูแลตัวเราได้ด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะครองตัวเป็นโสดในเดือนนี้ ก็จะได้ผลดีไม่แพ้กัน นั่นก็คือจะค่อนข้างมีสมาธิ ทำอะไรประสบความสำเร็จ เกิดความคล่องตัว ไม่ใช่ว่าความรักเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ความรักเป็นสิ่งที่ดี แต่ในช่วงเดือนนี้ชาวราศีเมถุนเนี่ย จิตใจจะค่อนข้างไขว้เขวง่าย จิตใจล่องลอยไปอยู่กับความรักจนทำให้ลืมทำโน่นทำนี่ก็เป็นไปได้ ความรักของคนมีคู่ ในช่วงเดือนนี้ ชาวราศีเมถุนมีโอกาสที่จะเก็บกดความรู้สึกไม่พอใจเอาไว้เวลาทะเลาะกับแฟน เช่น เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นก็พูดว่า ไม่มีอะไรหรอก เธอไปคิดเอาเองสิ การที่เราให้อีกฝ่ายคิดเอาเองว่า ปัญหาเนี่ยมันคืออะไร ก็จะยิ่งทำให้เกิดความคลุมเครือไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ คำแนะนำก็คือ พยายามเปิดอกพูดคุยกับคนรักของเราว่า นี่ปัญหามันคืออะไร ฉันคิดว่าทางแก้ควรเป็นแบบนี้นะแล้วเธอคิดว่าทางแก้ควรเป็นแบบไหนล่ะ เมื่อได้พูดคุยได้ระบายออกก็จะทำให้สถานการณ์เนี่ยพบเจอทางออกหรือคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับและอย่าลืมว่าการเลือกที่จะหันหน้าหนีไม่พูดคุยกันก็จะทำให้ปัญหามันสะสมกลายเป็นรอยร้าวลงในหัวใจของทั้งสองฝ่ายนะครับดังนั้นหันหน้ามาคุยกันดีกว่าครับ แต่ถ้าความรักช่วงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร ยังราบเรียบก็อยากให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยบอกรักแฟนบ่อยๆเพื่อกระชับความรักให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับ ดวงเพื่อนและความสัมพันธ์ เดือนนี้ชาวราศีเมถุนมีโอกาสแตกหักกับเพื่อนบางคน อาจจะเป็นเพราะว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งหรือผิดใจกันมานานเล็กๆน้อยๆมาเป็นเวลานานแล้ว หรือไม่เช่นนั้นก็คือมีการเห็นธาตุแท้ของกันและกันทำให้ไม่สามารถยอมรับนิสัยของอีกฝ่ายได้ ทางแก้ก็คือพยายามมองว่าคนทุกคนเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียแม้กระทั่งตัวของเราเองก็ด้วยก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเหมือนกันใช่ไหมครับ ไม่มีใครที่เป็นคนดีไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไม่มีใครที่เป็นคนเลวไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ย เราควรจะเน้นรักษาความสัมพันธ์เอาไว้แล้วก็พยายามมองแต่ในข้อดีของคนอื่น ถ้าเพื่อนคนไหนที่เราคิดว่าเฮ้ยเราคบต่อไม่ได้แล้ว เราก็แค่ไม่ไปสุงสิงกับเขา แต่ถ้าเพื่อนคนไหนที่มีข้อเสียเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็มองแต่ข้อดีของเขาเท่านั้น แล้วก็เอาข้อดีของเรากับเขาเนี่ยมารวมกันเพื่อจะได้คบกันไปยาวๆนะครับดวงการเรียนของน้องๆชาวราศีเมถุน ช่วงนี้น้องๆมีเกณฑ์ที่จะถูกพ่อแม่ผู้ปกครองเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเรียนค่อนข้างมาก โดยเฉพาะการเข้ามาบังคับหรือว่าควบคุมให้น้องๆเนี่ยเลือกเรียนในวิชาสายหรือว่าคณะที่น้องๆไม่ชอบ
Nope.
ทางแก้ก็คือให้น้องๆเนี่ยลองไปหาข้อมูลของคณะหรือว่าสาขาวิชาที่น้องๆอยากเรียนว่ามันมีข้อดีอย่างไร เรียนจบไปแล้วสามารถทำการประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง แล้วเอาไปพูดคุยกับพ่อแม่ก็จะมีโอกาสทำให้ทางผู้ปกครองนะครับใจอ่อนและก็ยอมตามน้องๆได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าทางผู้ปกครองยังไม่ใจอ่อนอีกก็อยากให้ลองเอาไปพูดคุยกับทางคุณครู ที่เขาจะสามารถช่วยเหลือเราได้เพราะถ้าคุณครูช่วยพูดเนี่ย พ่อแม่ก็จะใจอ่อนง่ายขึ้นนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าน้องๆหาข้อมูลแล้ว ไม่เจอข้อมูลอะไรที่จะสามารถเอาไปพูดคุยกับพ่อแม่ได้เนี่ย มันก็หมายความว่าน้องๆเนี่ยอาจจะยังมีข้อมูลหรือว่าภาพของคณะหรือสายที่น้องๆอยากเรียนยังไม่ชัดเจนพอ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่น้องๆเนี่ย จะได้กลับไปหาข้อมูลเพิ่มเพื่อจะได้ตรวจสอบกับหัวใจของเราเองว่าเราอยากเรียนในคณะนี้หรือสายนี้จริงหรือเปล่านะครับ ดวงการทำงาน ช่วงเดือนนี้มีโอกาสเจอปัญหาในการทำงานซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่แก้ไขได้อย่างยากลำบาก หรือเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อเพื่อนร่วมงานหลายๆแผนกหลายๆฝ่าย คำแนะนำก็คือ หนึ่ง ต้องตั้งสติเอาไว้เมื่อเราเจอปัญหา ค่อยๆหาทางแก้ไปทีละเปลาะละเปลาะ ข้อสอง ตั้งใจพยายามทำงานให้มันเต็มที่สุดกำลังของเรา แล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็ปล่อยให้มันเกิด อย่าไปยึดติดว่าเราเป็นเจ้าของงาน ลองจินตนาการดูว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีเราทำงานตรงนี้แล้ว บริษัทหรือองค์กรของเราก็อาจจะไม่ได้ล่มสลาย เขาก็แค่หาคนอื่นมาทำงานแทนเราก็เท่านั้นเอง ทางที่ดีก็คือเน้นการทำงานที่เราสบายใจของเราเอง คือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ สุขภาพของชาวราศีเมถุนช่วงนี้ค่อนข้างนิ่งๆ ไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วง ถ้าจะมีเจ็บป่วยก็จะเกิดจากสมดุลของน้ำที่สูญเสียไปของร่างกาย เช่น การดื่มน้ำมากเกินไป หรือดื่มน้ำน้อยเกินไป หรือถ้าจะมีป่วยเป็นไข้ เป็นหวัด ก็จะเกิดจากการที่เราตากฝน หรือพาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่ ทางด้านสุขภาพใจก็ไม่ค่อยมีเรื่องให้ปวดหัวมากนัก ยกเว้นแต่จะเป็นเรื่องที่ทำให้รำคาญเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเท่านั้น ทำเป็นไม่เห็นหรือว่าทำเป็นไม่สนใจก็ได้ ดวงด้านการเงินของชาวราศีเมถุน ช่วงนี้ให้ระมัดระวังความใจร้อน การรีบซื้อของออนไลน์ การเอฟของโดยลืมดูเงินในบัญชีธนาคาร แต่ถ้ามีการคิดอย่างถี่ถ้วนมาหลายวันหลายสัปดาห์หลายเดือนแล้วว่า เนี่ยของชิ้นนี้ที่ซื้อมานะ มันจะได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะ ก็สามารถซื้อได้ เพราะถือว่าเราได้คิดอย่างถี่ถ้วนแล้วว่า ซื้อมาแล้วมันเกิดประโยชน์จริงๆ หรือสรุปง่ายๆว่า ถ้าจะซื้อของที่ซื้อเพราะความอยากเพียงชั่วคราวขอให้หยุดไว้ก่อน แต่ถ้าคิดดีแล้วว่ามันมีประโยชน์จริงๆ ก็ซื้อได้เลยครับ ดวงโชคลาภ ชาวราศีเมถุนมีโอกาสได้รับโชคลาภจากเด็กๆ หรือคนที่อายุน้อยกว่า หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะได้รับโชคลาภเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆตลอดทั้งเดือน ถ้าเพื่อนๆชาวราศีเมถุนคนไหนที่มีลูกที่อายุต่ำกว่าวัยรุ่น ก็มีโอกาสที่ลูกจะนำโชคมาให้ นอกจากนี้ครอบครัวของชาวราศีเมถุนก็ค่อนข้างจะมีความสุขดี มีโชคลาภ หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะได้รับข่าวดีจากญาติพี่น้อง หรือคนที่อยู่แดนไกล สรุปดวงโดยรวมของชาวราศีเมถุน สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ ส่วนใหญ่เป็นผลพวงมาจากการกระทำหรือสิ่งที่สืบเนื่องมาจากเดือนก่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ ทะเลาะเบาะแว้ง ขัดแย้ง หรือการขึ้นโรงขึ้นศาลกับใคร ในช่วงเดือนนี้ก็มีโอกาสสูงที่เพื่อนๆจะได้รับความยุติธรรม แต่มีข้อแม้ว่าเราจะต้องเป็นฝ่ายถูก ไม่ใช่ไปเป็นฝ่ายที่ไปโกงเขา นอกจากนี้ในการตัดสินใจอื่นๆในชีวิตประจำวัน ก็ขอให้เพื่อนๆเน้นความยุติธรรมเอาไว้ก่อน เพราะเมื่อเพื่อนๆเลือกเน้นความยุติธรรมเอาไว้แล้ว สิ่งอื่นๆที่ตามมาก็จะเกิดเป็นประโยชน์กับตัวของเพื่อนๆชาวราศีเมถุนเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับดวงของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับที่เพื่อนๆคาดหวังเอาไว้หรือเปล่าครับ การดูดวงเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็สามารถเป็นไกด์ไลน์ให้เราสามารถวางแผนรับมือกับสิ่งต่างๆในอนาคตได้อย่างมีสตินะครับ สำหรับรายการของเราก็จะลงคลิปทุกๆวันสิ้นเดือนนะครับ โดยจะเป็นดวงของเดือนถัดไป ยังไงก็ขอฝากรายการ เพื่อนดูดวง ดูดวงสบายๆ สไตล์เพื่อนกัน เหมือนมีเพื่อนมานั่งดูดวงให้ถึงที่ เอาไว้ในอ้อมอกและอ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูดวงด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากดูดวงเรื่องไหนเป็นพิเศษ หรือมีคอนเทนต์อะไรที่อยากให้เราทำ หรืออยากให้รายการปรับปรุงตรงไหน รบกวนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บาย